ปกปักรักษาญาติโยมทลายเจริญจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคือมีอายุวันนะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติสิ่งใดที่เป็นไปด้วยความชอบประกอบไปด้วยความดีขอสิ่งนั้นจงพลันบังเกิดมีจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
โนปาทานิยาธรรมาอนุปาทิโนปาทานิยาธรรมาอนุปาทินานุปา ธรรมาสังกิเรธสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเรธสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเรธสังกิเลสิกาธรรมากตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทัสเนนะปหาตาภาธรรมาภาวนา ทัพพะธรรมาเนวทัสเนนะนภาวนายมหาตาภาธรรมาเนสเนนะปหาตาภาเหตุกาธรรมาภาวนายมหาตาภาเหตุกา เมวทัสเนนะนภาวนายมหาตาภาเหตุกาธรรมาอาจยคามิโนธรรมาอาปัจจยคามิโนธรรมาเนวาจยคามิโนนาปัจ คามิโนธรรมา คาธรรมาอเสขามาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตาธรรมหินาธรรมามาชิมา ปณิตาธรรมาเมชาตนิยตาธรรมาสัมมาตนิยตาธรรมาอนิยตาธรรมามาคารมนาธรรมามาคเหตุกาธรรมามาคาธิปติโน โอปันนาธรรมาอนุปันนาธรรมาธรรมาอติตารมนาธรรมาอนาคตารมนา มาปัจจุปันนารมนาธรรมาอาชาตาธรรมาพหิทาธรรมาอาชาตพหิทา มาอาชาตารมนาธรรมาพหิทารมนาธรรมาอาชาตพหิทารมนาธรรมาสนิทัสนะปฏิฆาธรรมาอนิทัสนะสาปฏิฆาธรรมาจโยอนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยสหชา ปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกปัจจโยเวปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยเวคตปัจจโยอเวคตปัจจโย
ไม่อยู่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
แม่พี่ไปไหน
เอาแยกตระกูลกันเหรอ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทายอีกเดี๋ยวค่อยรวมเดี๋ยวค่อยรวม
มาเลยครับมาเลย
เอาบอกชื่อที่นนท์นะนนท์นนท์ไอ้น้องนั่นแหละ จำได้ใช่ไหม
เจ้า
จำได้เลยเนาะทีนี้
รู้แล้ว
นั่นเด็
ก่อนมาก่อนตาก็ทำอยู่กับพี่ชัยนะ
ใช่นั่นดิ
นี่ทำอยู่กับพวกไอ้ไอ้ไหลเลย
ก็ นั่นดิทำอยู่ด้วยกันนั่นเลยที่
อืม
เมื่อก่อนผมตัดยายแก้วไง
ฮะ
ที่ผมตัดยายแก้วมาก่อนนะ
เออ
ช่วยช่วยไปเรื่อยๆหลายๆงาน
เออช่วยไปเรื่อย
นั่นเด็ เนี่ยช่วยไปเรื่อยๆอย่างพี่ฉายเนี่ยช่วยไปเรื่อยๆหลายๆงาน
ๆช่วยแต่ว่าเองไม่มีค่าจ้างมันอะไรแล้วเองช่วยไปเขาจ้างเขาตั้งหากเอง
ใช่นั่นแหละตอนแรกผมก็ตั้งใจอยากจะถ่ายรูปแบบ เขาไม่ต้องหาก็มาแต่ว่า
และขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันในโอกาสสุดท้ายนี้กระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานท่านแขกผู้มีเกียรติได้โปรดลุกยืนทำจิตสงบนิ่งเพื่อเป็นการ